การ์กอยล์ คือรูปปั้นโบราณซึ่งมีความละม้ายคล้ายคลึงกับครูกายแก้วที่ได้รับอิทธิพลและจินตนาการมาจากสถาปัตยกรรมของการ์กอย ปานาลีหรือการ์กอยภาษาอังกฤษ
Gargoyle.
ภาษาฝรั่งเศส
Gargouille.
ความหมายของปานาลีทางสถาปัตยกรรมหมายถึงหินที่แกะสลักเป็นรูปอัปลักษณ์
Grotesque.
ยื่นออกไปจากสิ่งก่อสร้าง ที่มีรังและช่องให้น้ำจากหลังคาไหลห่างจากตัวสิ่งก่อสร้าง ปานาลีจะเป็นรูปสลักตามมุมต่างๆของสถาปัตยกรรม ในแบบกอทิคาในยุโรป โดยมากจะสลักเป็นรูปมังกรหรือปีศาจในท่วงท่าต่างๆ โดยท่าที่รู้จักมากที่สุดคือท่านั่งยองๆตามองไปทางข้างหน้า ปานาลีเชื่อว่าเดิมเป็นมังกร ชาวยุโรปในยุคกลางเชื่อว่า การ์กอยล์เมื่อตอนกลางวันจะเป็นรูปสลัก ตกกลางคืนจะกลายร่างเป็นมังกรบินไปทั่วหมู่บ้านหรือเมืองที่อาศัย เพื่อปกป้องดูแลมิให้มีสิ่งชั่วร้ายต่างๆเข้ามารังควาน การ์กอยล์ได้ถูกนำมาสร้างภาพยนตร์หลายเรื่องเช่น
Red Devil.
และ
Gargoyle Wings of Darkness.
อสุรภาษาบาลีแปลว่า อสูร